พระปิดตาจัมโบ้รุ่นมหาเศรษฐีเจ็ดสิบแปด ปิดตาวัดแตก สร้างเป็นที่ระลึกเนื่องในงานแสดงมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระครูปลัดวชิโรสพนาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ประธานที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดพระธาตุหมื่นหินวชิโรสภณญาณและประธานสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำไมพระปิดตาจัมโบ้รุ่นมหาเศรษฐีเจ็ดสิบแปด แจกทาน จึงมีความน่าสนใจ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะต.เชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีพระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก ได้แก่ หนึ่ง. พระพรหมวชิโรสพล ศรีจันทร์ปุญญรโต อายุ แปดสิบสี่ ปีวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานจุดเทียนชัย พระครูปลัดวชิโรสพนาน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระใบติก้าอนุสรณ์ พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่บุญมา หลวงปู่เจ กปุญโญวัดป่าวิเวกธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ ส พระครูสิริปุญญารักษ์ หลวงพ่อบุญเกิดอริโย วัดอัมพวันม่วงน้อยจังหวัดกาฬสินธุ์ ศิษย์หลวงปู่สอพันธุโลตำนานหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ มวลสารหลัก พรีมวลสาร ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกห้า ณ ธรรมอุทยาน อาทิเช่น แผ่นทองคำแท้แผ่นเงินแท้จานมือพระอาจารย์อนุสรณ์ ต้อม วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด เก้า กันยายน หกห้า แผ่นเงินแท้จานมือหลวงปู่หนูสุวรรณโนวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด สิบแปด กันยายน หกห้า แผ่นทองคำแท้แผ่นเงินแท้จานมือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์เมตตาอธิษฐานจิตสี่วันสี่คืน แผ่นทองคำแท้จานมือพระอาจารย์สุริยันโคสปนโยวัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ผงมวลสารผงเก่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระอาจารย์พิชัยเมตตามอบให้ ผงมวลสารพุทธคุณพระอาจารย์นุสรณ์ ต้อม วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด พระอาจารย์ต้อมเมตตามอบให้ มวลสารเก่าพระอาจารย์ต้อม มวลสารรุ่นเสือนอนกิน แม่นชัยสมปรารถนา มวลสารรุ่นพรหมประสิทธิ์ เสี่ยอันโอกิ มวลสารร้อยล้าน ผงว่านมวลสารพุทธคุณพระอาจารย์สุริยันโคสปนโยวัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พระอาจารย์สุริยันเมตตามอบให้ เศษไม้จันหอมจากพระโกศจันทร์รัชกาลที่คุณโจ้มอบให้ ได้สายสิญจน์และน้ำมนต์พิธีท้าวเวสสุวรรณอุรังคิสังคัตวัดพระธาตุพนวรมหาวิหาร สิบแปด กันยายน หกห้า ผงพระขุนแผนสร้างบารมีพระอาจารย์ภัสกรสุธรรมโมผู้ประบาทพนมดีจังหวัดอุบลราชธานี พระสมเด็จปรกโพรุ่นเกินร้อยหลวงปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสี ผงทูปศาลเจ้าพ่อปู่บัว เจ้าปู่ลาว เจ้าปู่จีน จังหวัดกาฬสินธุ์ สมเด็จคู่ชีวิตหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน พันตำรวจโทสันติมอบให้ พระผงของขวัญหลวงปู่เปลี่ยนปยปะทีโปวัดอรัญญวิก พันตำรวจโทสันติมอบให้ พระสมเด็จพระปิดตาหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมวัดภูกระแต พันตำรวจโทสันติมอบให้ ลูกอมฝากเข้าพิธีสองสำเร็จหลวงปู่ศิลาปีหกสาม พันตำรวจโทสันติมอบให้ ผงทูปศาลเจ้าพ่อยี่กอหงสอนอพระพลาชัย พันตำรวจโทสันติมอบให้ ผงทูปและดินสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตพื้นที่กทม พันตำรวจโทสันติมอบให้ ผงใบลานผงว่านหนึ่งศูนย์แปดผงดินดำพระธาตุนาดูนผงแร่เพชรหน้าทั่งผงแร่ลพบุรีผงจันจิราผงปราสาทวสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ผงครั่งผงชันโรงตายพรายผงแร่หนึ่งศูนย์แปดผงผานไถโบราณผงตะไบเงินโบราณและอื่นๆพระอาจารย์มนตรีวัดแก่งกลางดงเมตตามอบให้ พระผงหลวงปู่ศิลาออกวัดสันติวิหารจังหวัดร้อยเอ็ด พระผงจักรพันธ์ หลวงตาม้า พระกรุ นาดูน สีพึ่งพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เส้นเกศาครูบาอาจารย์ หลวงปู่ศิลาและอีกหลายรูปและอื่นๆ พระสมเด็จปรุนประวัติมูลนิธรรมชีวิน วัดอรุณราชวราม พระร่วงหลังรางปืนหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตวัดป่าเวลุวันอรัญวาสี ใบโพพุทธคยา ประเทศอินเดีย พระสมเด็จมหาราชทรงครุฑวัดศรีกัน พระผงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลี ปิดตาณมิปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค พระผงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง พระผงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม พระผงหลวงพ่อหนุน วัดพุทธโมกพลาราม พระผงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระผงหลวงพ่ออภัทวัดห้วยด้วน สมเด็จเจริญลาภหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนม พระผงหลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมวัดป่าศรีพนมจังหวัดสกลนคร พระผงหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจังหวัดขอนแก่น และมวลสารพระเกจิอาจารย์ต่างๆอีกมากมาย และอื่นๆ รายการจัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก องค์ หนึ่ง เนื้อพญาไม้มงคลผสมผงมหามวลสารนำฤกษ์ตะกรุดทองคำดอกหน้าทองเต็มแผ่นสร้าง สิบห้า องค์ สอง เนื้อเกสรมงคลผสมผงมหามวลสารนำฤกษ์ตะกรุดทองคำดอกหน้าทองเต็มแผ่นสร้าง สิบสี่ องค์ สาม เนื้อพญาไม้มงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดทองคำคู่หน้าทองฝังพลอยสร้างหนึ่งร้อย องค์ สี่ เนื้อเกสรมงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดทองคำคู่หน้าทองฝังพลอยสร้างเก้าสิบเก้า องค์ ห้า เนื้อพญาไม้มงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดทองคำเงินหน้าทองฝังพลอยสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ หก เนื้อเกสรมงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดทองคำเงินหน้าทองฝังพลอยสร้างหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า องค์ เจ็ด เนื้อพญาไม้มงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดเงินคู่หน้าทองฝังพลอยสร้างสองร้อย องค์ แปด เนื้อเกสรมงคลผสมผงมหามวลสารกรรมการตะกรุดเงินคู่หน้าทองฝังพลอยสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เก้า เนื้อพญาไม้มงคลผสมผงมหามวลสารฝังพลอยสร้าง สองพันห้าร้อย องค์ สิบ เนื้อเกสรมงคลผสมผงมหามวลสารฝังพลอยสร้าง สองพันห้าร้อย องค์ พระปิดตาจัมโบ้รุ่นมหาเศรษฐีเจ็ดสิบแปด ปิดตาวัดแตก องค์นำฤกษ์เลี่ยมทองเช้านี้ได้เข้ากราบและนำถวายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทณ ธรรมอุทยาน พร้อมกันได้นำบล็อกพระปิดตาไปพลีทำลายบล็อกเพื่อความเป็นสากลในการเล่นหาต่อไปในอนาคตถือเป็นการปิดงานอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดหลังจากทำลายบล็อกแล้วได้นำถวายหลวงปู่ให้เก็บรักษาไว้ในที่อันควรในธรรมอุทยานพี่ก้องบอกว่าต่อไปจะนำเข้าเก็บในพิพิธภัณฑ์ทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่ต่อไปในอนาคต โมทนาบุญร่วมกันครับสาธุสาธุ สาธุ เครดิตคุณแม็กกาลสินธุ์